และอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่คนรักสัตว์อยากจะมาพูดคุยมากที่สุดนะในความรู้สึกกันดีค่ะก็พี่ไก่นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจันจิ
เป็น Animal Communication แต่ว่าอยู่ดีๆผันตัวมาเป็น Animal Communication ได้ไงคะ
มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเกิดเหตุการณ์ที่เศร้าเนาะแล้วก็บอกว่าพี่สูญเสียหมาที่พี่รักเนาะแต่สุดท้ายแล้วเราก็เหมือนกับทำใจไม่ได้แล้วตัวผู้ใหญ่ที่สิงคโปร์ก็บอกว่าเฮ้ยไก่ ยูไปคุยกับคนนี้ไหมเขาสามารถจะสื่อสารกับน้องที่เสียไปแล้วได้ยูจะได้บอกว่า release บางอย่างครั้งแรกที่ได้คุยเขาส่งรูปให้เขาดูเนาะ3รูปแล้วก็คำถาม5คำถาม พร้อมกับแบบว่าอายุเขาอะไรเงี้ยเสร็จคำถามแรกคือพี่ถามว่า ตอนนี้ดีดี้อยู่ที่ไหนหรอ เขาบอกพี่ว่า ดีดี้อยู่ที่เรนโบว์บริดจ์ ไม่มีใครรู้
เรนโบว์บีชโอ้ย
จะไม่เคยไป
เรนโบว์บีช
ไม่เคยไปไม่รู้ไม่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอคำถามที่2ให้อภัยแม่ไหมที่ทำให้หนู เกิดอุบัติเหตุทำให้หนูตาย เขาก็บอกว่า it's not your fault พี่ก็บอกโอ้โห คือจะทำให้เราเหมือนกับว่า รู้สึกดีเนาะแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยพอจนมาข้อที่4พี่ถามว่าจะเอากระดูกดีดี้ไว้ที่ไหนดีดี้อยากอยู่ในบ้านพี่ร้องไห้โฮเลยพี่ถามว่ายูจะเปิดคลาสที่เมืองไทยไหมพอมาเรียนปั๊บเราก็เลยรู้ว่าแบบเฮ้ยศาสตร์นี้มันเป็นอะไรที่มัน
มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิด
ลึกซึ้งมากแล้วมัน
จีว่าเรื่องว่าพลังงานดีกว่าเนอะ
ใช่มันคือเหมือนกับการเป็นแบบเราจับคลื่นคนส่งคลื่นมาอย่างเงี้ย
มันคือพลังงาน อะไรที่มันรู้สึกว่าการทำสัตว์เนี่ยแล้วมันจริง
ตอนที่เรียนเนี่ยค่ะมันจะใช้มือในการที่สแกนเนาะ เพราะเราจะต้องเปิดจักระเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราจะสแกนว่าตรงไหนที่เขามีความร้อนมากแสดงว่าตรงนั้นเขามีปัญหาทีนี้เราก็จะส่งพลังงานให้เราไปที่เขา เพื่อเป็นการ healing เขาแต่เราไม่ใช่หมอเนาะ เรา healing ได้แค่ชั่วคราวหลังจากนั้นยูก็ต้องพาไปพบ
ไปหาหมอค่ะ
สัตวแพทย์เนาะพอเรียนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะมีเครื่องช่วยตัวช่วยเนาะเขาจะเรียกว่า pendulum
ให้ดูล่ำ
สมมุติว่าถ้าสมมติว่าพี่เช็คน้องนี่คือเป็นงาน shortcut เลยนะเพราะธรรมดาไม่ต้องมาใช้มือสแกนนะคะ พี่ใช้ pendulum ในการเช็คว่าตรงจุดนี้ น้องโอเคไหมถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาแสดงว่าน้องโอเค สุขภาพเขาโอเค
ค่ะ
เห็นไหมคะเท่าที่เห็นมาเนี่ยพี่กัมมี่เนี่ยสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีมากๆนะคะ
คือนอกจากจะสัตว์ที่มีชีวิตแล้วสัตว์ที่เสียชีวิตพี่ไก่สามารถคุยกับเขาได้ไหมคะจริงๆแล้ว
ได้
จีถามของจีได้ไหม
คือมันต้องใช้เวลา
ใช้เวลาใช่ไหมเดี๋ยวเรามาคุยกันนอกรอบแล้วกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่เอาอย่างนี้ก็คือเรื่องน้องกิสโมเขาบอกว่าที่บอกว่าเขาชอบทำกิจกรรมอะไรเขาชอบ ตามพี่ที่ตัวโต
หรอ
แล้วเขาบอกพี่ตัวโตแหละใจดีกับเขาเพราะจะดูแลกิสโม
หรอใช่
ไม่รู้ว่าที่บ้านมีมุ้งลวดไหม
มีค่ะ
ชอบ
ชอบไปชอบทำอะไร
ไปยืนอยู่แถวประตูมุ้งลวด
ใช่ ชอบมองออกมาตรงมุ้งลวดค่ะยืนมอง
ใช่ ยืนมองตรงประตูมุ้งลวดเขาบอกว่าเวลาที่เรียกแล้วเขาไม่มาเขามองเลยบอกว่าบอกป้าไก่มาแล้ว
ไม่ได้ดื้อแต่
ว่าหนูไม่ได้ดื้อ แต่หนูก็มีโลกส่วนตัวของหนูหนูไม่อยากมาแค่นั้นเอง ทำไมลูก
บอกเขาทีว่าแบบนี้คือดื้อค่ะลูก
หนูขา หนูทานแซลมอนได้เหรอลูก
ทานค่ะชอบ
ชอบอะไรสีส้มๆผักสีส้มๆก็กิน
อ๋อชอบแครอทกับฟักทองค่ะ
แครอทใช่ ชอบนะ
ภาพรวมเขา happy ดี มีอุปกรณ์เนี่ยค่ะนอกจากอุปกรณ์แพท
คืออันนี้จะเป็น confirm อันนี้เป็นการ confirm นะ
ค่ะ
พี่ไม่ใช่หมอดูนะคะ เราไม่ใช่หมอดู เนาะอันนี้จะเป็นการที่
ใช่
confirm
เราไม่ได้ล่วงรู้อนาคตแต่เราสามารถ
ใช่ จะบอกให้เขาว่าเขา confirm
อ่านใจเขาได้
ชอบความเย็นเนาะชอบอยู่กับที่
ชอบมาก
เนี่ยดูสิแบบชอบความเย็นชอบมากแล้วเขาจริงๆนะเขาก็บอกพี่ว่าเขาชอบไว้ผมยาว
ที่สุด ไม่ให้
ถ้าไว้ผมยาวแล้วคือแม่จะหวีให้เขา
ไม่หวี <laughs> ลูกฟังนะลูกไม่หวีเพราะหนูดำง่ายเข้าใจไหม
ก็เลยหนูก็รออ่ะ
หนูคุยเรื่องยายกรรมได้ไหม
แล้วจะคร่าวๆได้คุยได้ค่ะ
<laughs>
เอาอันนี้ก่อนเลยนะเพราะเขาชอบที่จะเป็นแบบเป็นฮีโร่เขาจะเป็นแบบ
เขาอยาก
winner เขาต้องการที่จะเป็นแบบว่าเป็นที่ยอมรับแล้วก็เหมือนกับตัวเขาเองเนี่ยคือเขาจะ
เป็นที่ยอมรับ ถูก
protect ใครได้เขาอยากจะ protect ทุกๆคน
ใช่
อดีตเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นสิ่งที่แบบว่า environment ไม่ได้สิ่งที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ดีใช่ไหมคะ
ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาได้มามีความสุข
เขา happy
เขา happy เพราะไพ่มันบอกหมดเห็นไหม
ภาพรวม คือเขา happy
ใช่เขา happy
เขาชอบหันหน้ามาแล้วหันมาทำตาแป๋วแล้วแบบฉันทำถูกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย มาอยากจะถามเคสที่อยู่ในใจพี่ไก่มันเป็นแบบสิ่งที่แบบสุด
เอาเคสเด็ดๆเลยเนาะอะไรก็จะเป็นแบบว่านกเจ้าของนกเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาเศร้ามากตอนนั้นนกเสียไปประมาณสัก
ๆเด็ดๆค่ะ
2-3 เดือนละทีนี้เขาก็ยังทำใจไม่ได้เขาบอกว่าเขาอยากจะตายตามนกเขาอะไรเงี้ยแต่พอเราคุยไปแล้วมันไปเหมือนกับตรงใจเขานิดนึงตรงที่ว่า
อืม
เขาถามว่าลูกคิดถึงแม่บ้างไหมเสร็จพี่ก็บอกว่าพี่เห็นภาพตรงที่ว่าเขาคิดถึงเพราะว่า หนูเป็นคนที่ขี้แยใช่ไหม
อืม
เพราะพี่จะเห็นว่าหนูจะไปร้องไห้อยู่ในกรงนก แล้วตัวนกเองเนี่ยก็จะแบบว่า
เอาหน้ามา
เลียมา
เอาหน้ามาคอเคลียร์ตอน
เคาะตรงที่น้ำตาเขาไหลลงมาตรงนี้ค่ะเหมือนกับมากินน้ำตาเขาอะ
อืมอืม
ภาพที่พี่เห็นอันนั้นคือเป็นภาพที่พี่ประทับใจและพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับว่าเขารู้อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสื่อไปมันไปถึงลูกเขา
อืม
ความเชื่อของแต่ละคนเนาะเขาบอกว่า ถ้าสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของจะเป็นชาติสุดท้ายของเขาแล้ว
อืม
ที่เขา จะมาอยู่
อยู่แบบนี้
จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ศาสตร์นี้มันช่วยพี่ แล้วพี่คิดว่า มันก็สามารถจะช่วยคนอื่นได้
อืม
เพราะฉะนั้นแบบว่าน้องที่เขามาเรียนกับพี่หรือใครที่มาเรียนกับคุณลิซี่กับพี่ พี่ถึงบอกพี่จะสัมภาษณ์ก่อนเลย ว่าสิ่งที่เขาต้องการ เป็นเหมือนจุดประสงค์พี่หรือเปล่า เพราะ ทุกตัว ที่เขาเลือกเราเนาะ เขาจะมาอยู่กับเราชาติสุดท้ายแล้วลูกเนาะไม่รู้ว่าพี่คิดว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นฮ็อบบี้ของพี่อันเนี้ยน่าจะมีประโยชน์กับคนที่รักสัตว์จริงๆ
ค่ะ
นะคะ พี่เห็นพี่ก็รู้หนูรักรู้ของหนูมากทุกตัวเลยอะไรเงี้ย
ก็อ่ะ
<laughs>
เข้าใจเราเข้าใจเจเข้าใจ
เข้าใจเนาะเข้าใจเนาะ
อยากจะฝากอะไรไหมคะกับคนที่กำลังเลี้ยงสัตว์
หนึ่งชีวิตเนาะเราก็หนึ่งชีวิตจะทำยังไงให้อยู่ร่วมกับเขา ให้เขามีความสุขเพราะทั้งชีวิตเขามีเราอยู่เพียงแค่คนเดียวไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่วันนี้หรือก่อนที่เขาจะไปเขาจะรอเราอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลเขาดีๆ เข้าใจเขาอยู่ขอบคุณเขาได้ ขอโทษเขาได้ เขารับรู้เขารู้สึก
แล้ววันนี้นะคะ Pet Lover by Jerhigh นะคะมาเจอพี่ไก่ก็มีของติดไม้ติดมือมาฝากนะคะอันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ Jerhigh Home Style นั่นเองนะคะเป็นทั้ง biscuit wrap นะคะเป็นส่วนผสมของไก่พันธุ์บิสกิตอันนี้เป็นไก่พันธุ์มันหวานนะคะแล้วก็เป็นไก่เป็นชิ้นแบบนี้นะเป็น premium low fat แล้วไม่มีส่วนผสมของข้าวโพดแล้วก็ wheat ด้วยค่ะ